อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งใน ไลน์ คุกกี้รันนะครับ วันนี้เราจะมาล็อกอินเข้าเกมนะครับ ประจำวันที่ สอง ธันวาคมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้กี่เพชรกันนะครับ อ่ะเรามาดูกันครับ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วก็เป็นหก เจ็ด เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปด เก้า โอ้รอบนี้ได้รอบนี้ได้เนาะวันนี้ได้น้อยจังได้เก้าเพชรเองก็เก้าน้อยไอ้เก้าเพชรนี้ผมว่าดูน้อยนะนะครับก็วันนี้ซวยไปได้เก้าเพชรเองนะครับอ่ะเพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับว่าแต่ละคนได้กี่เพชรกันบ้างนะครับก็ไว้เท่านี้กันเนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ